อันนี้คือแปดครึ่งนะคะ นี่จะได้ตัวประมาณนี้ ก็เดี๋ยวฝนจะมาโชว์ ว่าพับยังไงนะคะ อันนี้ทำให้ใหญ่ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวฝน เอากล้องลงมานิดนึงเนาะ นี่ค่ะ ตอนแรกเลยเราพับเป็นสามเหลี่ยมก่อนค่ะ จากนั้น อันนี้ฝนโชว์เป็นตัวใหญ่นะคะ มันจะได้มองเห็นง่ายนะคะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่แล้วก็เป็น พับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ นี่เป็นแบบนี้ ทั้งสองด้านเลย แล้วก็มันจะมีเส้นขีดแบบนี้นะ แล้วก็เราก็เอา หยิบ หยิบเหลี่ยมนี้ขึ้นมา จากนั้นก็ นี่ <laughs> นี่หยิบเหลี่ยมขึ้นมานะคะ ก็พับแบบนี้ ถ้าใคร ถ้าใครที่ไม่ทันให้หยุดคลิปไว้แล้วก็ หรือว่ากลับไปดูใหม่นะคะ นี่ พับขึ้นเป็นสามเหลี่ยม อ่า พับขึ้นให้เป็นสามเหลี่ยมทั้งสองฝั่งเลย สั่นไหมทุกคน ตั้งกล้องไว้ที่โต๊ะเนาะ นี่แล้วก็พับอันนี้ลงมานะคะ ลงมาแบบนี้ ประมาณนี้ให้เห็นเป็น เป็นสามเหลี่ยมโผล่ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็หัก หักสามเหลี่ยมแล้วก็พับ ง่ายมากเลย นี่เป็นผีเสื้อตัวใหญ่เลย นี่ ใครชอบพิมพ์ชอบมานะคะ